กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง MP Diary นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม xshot เหมือนเดิมนะ ก็วันนี้ ผมจะมาสุ่มกล่อง ผมไม่รู้นะว่ามันชื่อกล่องมันชื่ออะไร แต่ผมเห็นคนในกลุ่มเขาแบบ รับเปิดให้แบบไม่ต้องใช้เงินเติมนะ คือเราใช้ M รายเดือนเนี่ยได้ ผมก็เลยเฮ้ย ผมก็เลยไปหานะ เข้าไอเทมมอลเลื่อนหายังไงก็หาไม่เจอ แต่พอดี พี่จัด เขาทำคลิป ลงใน YouTube นะผมไปเห็นพอดีก็เลย อ๋อ มันต้องพิมพ์หาเอานี่หว่า ผมก็ หาตั้งนานทำไมหาไม่เจอ ต้องขอบคุณพี่จัดนะ ไม่งั้นผมก็คงไม่ได้สุ่มหรอก พอดี M รายเดือนผมเหลือนะ เหลือ 90,000 กว่า ก็น่าจะเปิดได้สักประมาณ 5กล่องประมาณนั้นแหละมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวเราไป ดูวิธีซื้อกันเลย วิธีซื้อก็เข้ามาในที่ไอเทมมอล แล้วก็มา ที่ M Point ตรงนี้นะ คลิกตรงนี้แล้วก็พิมพ์ คลิกพิมพ์ตรงนี้ พิมพ์คำว่า CHEST นะ อันนี้ผมก็พิมพ์ทิ้งไว้ละ แล้วก็กดค้นหาไป นี่กล่องมันก็จะออกมาประมาณนี้ เห็น พี่จัดเขาแกบอกไว้ว่ามันจะ มีโอกาสได้เซตถาวรแล้วก็ได้ ไอเทมอะไรสักอย่างนั่นแหละถาวร ผมก็ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวซื้อไปสุ่มกัน เลยดีกว่า เราจะได้รู้นะว่า มันจะได้อะไรบ้าง เราต้องติ๊กตรงนี้ด้วยนะ จ่ายด้วยคูปองรายเดือน ไม่งั้นเราจะ เสีย M point ตรงนี้ฟรีเลย เราต้องคลิกตรงนี้ด้วย โอเค ซื้อไป1กล่อง 2กล่อง อย่าลืมติ๊กนะทุกคน ก็ใครที่ M point รายเดือนมันเหลือก็เอามาสุ่มเล่นได้นะ ผมมันก็เหลือ ตอนแรกมีแสนกว่า ผมเอาไปซื้อพวกไอเทมที่มันจำเป็น ก็เลยเหลือประมาณเท่านี้นะ โอเค ซื้อไป โอเคหมดละ หรือผมใช้ M ตัวนี้ซื้อด้วยดีวะ 17,000อีกสักกล่องหนึ่งก็แล้วกัน ให้มันแบบได้สุ่มเยอะๆหน่อย โอเค เหลือ 30,000 กว่า ลดไปโคตรเยอะเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกล่องกัน นี่เลย ได้มา6กล่อง เท่าของพี่จัดเลยมั้ง ต้องรอ7นาทีอะ รออีกแล้ว ทำไมมันให้รอบ่อยจังวะ งั้นเดี๋ยวผมเอา รับปืนมาก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาแล้วมั้ง ไหนวะ นี่ได้เวลาละ เดี๋ยวเปิดเลย กล่องนี้กับกล่องนี้มันคนละแบบกันเหรอทำไมมันใส่ด้วยกันไม่ได้โอเคช่างมัน เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องนี้กันก่อนเลย คือมันผมว่ามันดีนะมันได้ไอ้นี่ด้วย คัมภีร์ เปิดอีกหนึ่งอันสิ ได้7วันเนี่ยแหละไอเทมนี้แหละเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ก็ เปิดที่กันนึงโอ้ย ขอถาวรสักอันเถอะ มาไหม อะไรวะเนี่ย ขออีกอันนึง ถาวรไม่ออกว่ะ หมดแล้ว เฮ้ยเซตไม่ออกเลย เดี๋ยว ทำไมเซตแม่งไม่ออกเลยวะ บวกค่าชื่อเสียง10ใส่2อันได้ไหม ใส่2อันได้ ผมใส่อันกี่วันไปวะ30วัน30วันกับ หายไปไหนวะ30วัน30วันโอเค ทำลายทิ้งมันเลย ได้แท็กมา18อัน เฮ้ยทุกคนผมว่าผมจะสุ่มให้หมดเลยดีไหม เฮ้ยอันนี้ได้ นี่อีกนี่ว่า89วัน ใส่89วันไปดีกว่า อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว มันก็อันเดียวกันทำไมมัน นี่วะ โอเคช่างมัน ผมเอาไปสุ่มให้หมดเลยดีไหม ได้เซตมากล่องหนึ่ง ผมเอาไปสุ่มให้หมดเลยดีกว่า คือ M point ผมก็เสียดายนะ M นะแต่ก็ผมอยากได้คัมภีร์ไง ซื้อไปอีก อ้าวชิบหาย ไม่พอ เอ้าไม่พอได้ไง เหลือ 16,000ได้มากี่อันวะ ได้มาหนึ่ง เฮ้ย 30,000 เหลือ 16,000โอเคเดี๋ยวรอเวลา ทำไมมันต้องรอเวลาด้วยวะ อันนี้ผมก็แอบสุ่มมาละ4ครั้ง ได้เซตมาหนึ่งแล้วก็ลูกซอง ผมอยากได้นี่ไง หางอันเนี้ย ฝั่งนี้ไม่มีของที่อยากได้เลย คือมันบั๊กหรือว่าอะไรยังไงไม่รู้นะ ตั้ง300กว่าวัน ให้คัมภีร์เนี้ย อันนี้กับอันนี้ อันนี้ อันนี้มีของบวกถาวร เอ้ย มีของเพิ่ม มีของ drop ถาวร นั้นผมได้กำไรมา กำไรเหลือ2วัน ได้กำไร 90 วัน อันนี้ได้ M4 อุ้ย ได้คัมภีร์โคตรเยอะเลย อ้าว หายไปไหนวะ M4 มี22อัน 25ผมจะสุ่มนี่ด้วยเลยดีไหม อุ้ย ลูกซอง60วัน มาทำไมวะ อ่ะ พอไหม พอหรือเปล่าวะ น่าจะพออยู่ น่าจะพออยู่มั้ง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว สุ่มแม่งเลย 25อัน ดูซิว่าจะได้อะไร จัดไป คือ300กว่าวันเนี่ยผมขี้เกียจรอไง สุ่มมาเลย เฮ้ย ขอของนี้ดีหน่อยก็ไม่ได้ อะไรกันวะเนี่ย นี่ไม่เอา ทิ้งไป ได้เลยวะ อันนี้มันบวกอะไรมั่ง นำมาดิ นำมาดูหน่อย สามารถต้านทาน damage ส่วนหัว อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเหลืออีก3นาที โอเคทุกคน เดี๋ยวไปเจอกัน อีก8นาที ไม่ใช่8นาทีดิ อีกประมาณ 6นาที ประมาณนั้น โอเคครับทุกคน ตอนนี้กล่องของเราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอไม่โคตรนานเลย โอเคเปิดกล่องอันนี้กันก่อน ได้นี่มา30วัน เฮ้ย ใส่2อัน การ์ดเพิ่ม drop level 3เลยนี่ว่า โอ้ย อย่างโหด แต่ผมใส่ไปแล้วว่ะ ใส่ได้ยังไหม เอ้า เฮ้ยมันใส่ได้ เรื่อยๆเลยเหรอ หรือเปล่าวะ เอ้านี่ไงอีกอันหนึ่ง โอเคโอเคช่างมัน เรามาเปิดกล่องนี้กันก่อนกล่องเซตนะ เคลื่อนที่ไวบวก2ค่าชื่อเสียงบวก 100% เต้นฟื้นเลือดไวบวก5หมด PV เลือดบวก10ไหนดูดิสวยหรือเปล่าเซตนี้ ไหนมายัง อ๋อ ก็เท่อยู่นะ แต่ยังไงอ่ะผม ใส่ อ้าว เฮียเซต นั่นผมหายไปไหนวะ เดี๋ยวก่อน ผมรู้สึกว่าปืนผมมันจะหมดแล้วนะมันเลยเป็นแบบนี้ โอเค ของมันหมดอ่ะ นี่ไง อยู่นี่เอง ผมว่าใส่เซตนี้ดีกว่า โอเคปืนพกอะไรก็หมดแล้ว เซตพกนี้ดีกว่า มีอะไรหมดอีกมีหัวหมด ของหมดนะสิ้นเดือน นี่ของหมดเยอะเลย โอเคก็ประมาณนี้คลิปก็อาจจะยาวหน่อย ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ